หนึ่งในคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้เกี่ยวกับการเงินนะก็คือคนอยากรวยกับคนอยากดูรวยการกระทำไม่เหมือนกัน คนที่เขาอยากดูรวยครับพอเขาเริ่มได้เงินมาเริ่มหาเงินเป็นเริ่มรายได้สูงขึ้นใช่ไหมบางคนเคยรายได้หลักพันพ่อแม่ให้เงินแค่หลักพันพอเรียนจบทำงานปุ๊บเงินเดือน2-3 หมื่นอยู่ๆมันก็จะเริ่มซื้อของแบรนด์เนมจะเริ่มหาของดีๆใส่จะเริ่มใช้เงินเพื่ออวดนู่นอวดนี่เริ่มเที่ยวเยอะเริ่มซื้อของเยอะเริ่มเข้าร้านแพงๆกาแฟธรรมดาเริ่มกินไม่ได้รายได้เพิ่มขึ้นอีกรถปกติขับไม่ได้แล้วต้องเป็นรถยุโรปพอรายได้เพิ่มขึ้นอีกเฮ้ยอยู่ๆอยู่คอนโดมันก็ค่อยไม่มันรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จะต้องมีบ้านสักหลังหนึ่งอยู่ๆเที่ยวในประเทศมันก็รู้สึกไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่มันต้องเที่ยวต่างประเทศมันต้องเที่ยวยุโรปมันต้องเที่ยวครั้งหนึ่งอ่ะ5-6 วันไม่พอแล้วต้องเที่ยวทีเป็นเดือนแต่คนที่เขาอยากรวยจริงๆครับตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มหาเงินได้นะสิ่งที่เขาจะทำคือทำยังไงก็ได้ให้ฉันรวยจริงๆก่อนไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เที่ยวต่างประเทศไม่ใช่ว่าเขาจะไปซื้อรถยุโรปไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อบ้านหลังใหญ่แต่เขาจะทำยังไงก็ได้ให้เขารวยจริงๆก่อนเว้ยเขาจะเก็บเงินเขาจะเอาเงินไปลงทุนในตัวเองเพื่อให้เงินมันมากขึ้นไปอีกเขาจะเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เพื่อให้สินทรัพย์เขาเพิ่มขึ้นไปอีกเขาจะเอาเงินไปเพิ่มทักษะเพื่อให้รายได้เขามากขึ้นไปอีกหลักแสนหลักล้านไปเลยแล้วค่อยเอาเงินที่มันได้ในตอนที่เขารวยแล้วจากสินทรัพย์ไปใช้สร้างไลฟ์สไตล์ไปใช้ซื้อของแบรนด์เนมไปใช้กินข้าวร้านอาหารดีๆไปใช้เที่ยวต่างประเทศทีเป็นเดือนอย่าลืมครับว่าเป้าหมายของเราทุกคนที่แท้จริงอ่ะมันคืออิสรภาพเราอยากสามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรเราสามารถอยากเลือกได้ว่าเราจะไปหรือไม่ไปที่ไหนเลือกได้ว่าเราจะตื่นกี่โมงเลือกได้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเพราะฉะนั้นวิธีจริงๆอ่ะคือเราทำงานเพื่อหาเงินแล้วใช้เงินซื้อสินทรัพย์ใช้สินทรัพย์สร้างความมั่งคั่งและใช้ความมั่งคั่งสร้างอิสรภาพไม่ใช่กลับกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุ15อายุ20 30 40อะไรก็แล้วแต่และคุณเริ่มมีเป้าหมายแล้วว่าฉันอยากจะเป็นคนรวยคนหนึ่งผมอยากให้คุณลองหลับตาและนึกดูดีๆว่าไอ้คำว่าคนรวยที่คุณว่าเนี่ยภาพมันเป็นยังไงและการกระทำของคุณต่อจากเนี้ยมันจะเป็นยังไงคุณจะทำแบบคนที่อยากรวยจริงๆหรือคุณจะทำแบบคนที่แค่อยากดูรวยใจแข็งหน่อยครับอดทนหน่อยสุดท้ายคุณจะได้ใช้ชีวิตแน่ๆไอ้แบบที่คุณอยากใช้อ่ะอดใจรอนิดนึง